พูดคุยเพื่อขับเคลื่อนความมั่นคงในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ ทางผู้อำนวยการศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ 5 กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในก็ได้ลงพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ รับทราบสถานการณ์พร้อมแลกเปลี่ยนข่าวสาร ผ่านกิจกรรมจิบน้ำชานำพาความสุข เพื่อนำพาสันติสุขสู่ชายแดนใต้อย่างยั่งยืนครับ เมื่อวานนี้ที่สนามฟุตซอลนาควานิชค่ายสิรินธรตำบลเขาตูมอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีพลโทสุรเทพหนูแก้วผู้อำนวยการศูนย์ประสานการปฏิบัติการที่ 5 กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร หรือผอ.สปป.5 กรมน. ลงพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงานแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ตามนโยบายของรัฐบาลและกองทัพบกประจำปี 2568 ให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ โดยมีพันเอกสิทธิศักดิ์เจนบรรจงผู้บังคับการกรมทหารราบที่ 152 พร้อมด้วยผู้แทนส่วนราชการผู้นำท้องที่ท้องถิ่นผู้นำศาสนาร่วมให้การต้อนรับและร่วมกิจกรรมจิบน้ำชานำพาความสุขเพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารกระชับความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างหน่วยงานรัฐและภาคประชาชนตลอดจนผู้ร่วมงานร่วมกันดูอาขอพรจากพระเจ้าให้พี่น้องประชาชนจังหวัดชายแดนภาคใต้ประสบพบแต่สิ่งดีงามและความผาสุกจงเกิดแก่ประชาชนทุกคน
โดยพลโทสุรเทพหนูแก้วท่านระบุค่ะว่าด้วยความระลึกถึงมิตรภาพดีๆที่เคยปฏิบัติหน้าที่ในการรับราชการทหารครั้งแรกในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เมื่อครั้งเคยดำรงตำแหน่งอดีตผู้บังคับการกรมทหารราบที่ 152 จึงมุ่งมั่นที่จะสานต่อนโยบายสำคัญของรัฐบาลและกองทัพบกในการนำพาสันติสุขสู่พี่น้องประชาชนจังหวัดชายแดนภาคใต้พร้อมกล่าวขอบคุณสำหรับการต้อนรับที่อบอุ่นหัวใจและย้ำว่ากิจกรรมวันนี้เป็นนิมิตหมายอันดีที่ได้พบปะพี่ๆน้องๆควบคู่กับการพูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารต่างๆอย่างเป็นกันเองซึ่งเริ่มต้นความสุขด้วยการเป็นผู้ให้ยืนยันในฐานะหน่วยงานของรัฐจะร่วมมือร่วมใจบูรณาการร่วมกับทุกภาคส่วนอย่างสุดความสามารถเพื่อดูแลพิทักษ์ปกป้องประชาชนควบคู่กับการเสริมสร้างสันติสุขนำความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินแก่พี่น้องชายแดนใต้อย่างยั่งยืนค่ะ